สองรอบยิงย้อยๆสีฟ้าเก็บได้แล้วสีฟ้ากว้างไปเดียวกระเด้งข้ามหัวไว้ไปข้ามสีเหลืองโดนบล็อกสีฟ้าดันเข้ามาสีฟ้าแย่งทิ้งหลุดมาจากไหนไม่รู้สีฟ้าก็ กรรมการบอกว่า หมดเวลาหรืออะไรใช้เท้า ใช้เท้าไม่ได้คิด เป็นสีอะไรได้ สีฟ้าได้บอล สีฟ้าไปแล้วครับทุ่มสุดชีวิตไปแล้วครับนะครับไม่รู้ไปข้างหน้าก่อนสีฟ้า ไปต่อนะครับสีฟ้า ก็บอกว่าทุ่มสุดชีวิตแล้วครับไปแล้วครับหลอกเป็นจังหวะตีตัวชุดยิงย้อยๆเรียบร้อย นะครับ จับได้สีฟ้าลงมาถึงตัวชุดยิงย้อยๆไม่ลง สีฟ้าได้บอลแล้วสีฟ้าส่งให้ตัวชุดไม่ได้สีเหลืองบล็อกติดเหลืองโย จะได้ทำหัวหน้ายังไงแย่งกันอยู่สีเหลืองได้บอลแล้วสีเหลืองยิงติดบล็อกไอ้สีเหลืองได้โอกาสไอ้ เกือบไป กรรมการต้องเช็คเวลายังไง ส่งให้เพื่อนโดนตัดเอาแล้วครับสีฟ้าตัดบอลได้สีฟ้าตัดบอลได้แล้วยังไงสีเหลืองได้บอลบอลออกไหมไม่ออกหมุนว้าวนะครับเป็นบอลของสีเหลือง สีเหลืองเปิดบอลมาบอลสีเหลืองสีเหลืองมองหาเพื่อนยิงย้อยๆเข้ามาเป็นบอลของสีฟ้าสีฟ้ากระโดดจับมาส่งมาปัดมาข้างหน้าจับบอลได้ไหมจับได้แล้วโอ้ล้มแล้วปัดบอลออกสุดยอดเลยนะครับไม่ยอม เป็นบอลของสีฟ้า สีฟ้าได้บอลนะสีฟ้า สีฟ้าได้บอลครับเล่นได้เลย สีฟ้าจับมาส่งให้เพื่อนได้โอกาสแล้วยิงย้อยๆไม่เหลือครับ1-1เอาละครับสีฟ้าเล่นตั้งเกมไปแล้วสีฟ้าจับได้อยู่บอลที่ไหนหาบอลต้องเลยนะครับเก็บยาวเอ้าสีฟ้าจะไม่ได้สีเหลืองได้บอลสีเหลืองโยนไกลๆมา บอลยังไงจับบอลอยู่หมุนบอลล้มลงไป ได้ไหมบอลยังอยู่ล้มแล้วส่งบอลได้ในทีมเรือจะเก่งมากเลยนะครับล้มแล้วส่งอ้าว กรรมการว่า สีฟ้ายกขึ้นมาอย่าบล็อกกันอยู่ชนกันชนละมุนชนละมุนวุ่นวายสีฟ้าสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองอ้าวโอ้โหพี่นี่กันมามองยังไงเนี่ยเราว่ามันเดือดนะครับตรงนี้เดือดกว่าเนี่ย จับบอล ฟ้ากับเหลือง โยนแล้วก็ปัดบอลบอลอยู่ที่สีเหลืองสีเหลืองโยนยาวเข้ามาถึงตัวชุดตัวชุดโอ้โหหาซ้ายหาขวาตัวชุดยิงเยอะๆเรียบร้อย สีเหลืองขึ้นนำ1-0ขานี่ก็ เสียนะเดี๋ยวดูสีฟ้าสีฟ้าไม่ยอมง่ายๆสีฟ้านี่มีตัวชุดสีเหลืองขาอ่อนครับ เป็นบอลสีฟ้าได้บอลแล้วสีเหลืองสีฟ้าไปต่อยังไงหมุนหมุนยังจับบอลอยู่สีฟ้ากับสีเหลืองยังแย่งกันอยู่หมุนหมุนโยนยาวมาลูกตุ้มตุ้มสีฟ้าโอ้โหไปไหนไม่รู้วิ่งเลยบอลเอาสีเหลืองได้บอลสีเหลืองไงสีเหลืองหาช่องส่งไปเพื่อนสีเหลืองโอ้โห